งานห้ามเขิน ต้องมองเหินฟ้าให้ได้
อย่ากลัว
มองกันให้ได้เหมือนตอนที่หลับตา
ก้าวข้ามไป
ไม่ต้องสนใจพี่ทำเหมือนเดิม
ความรู้สึกเป็นสิ่งที่ดี ถ้ารู้สึกมากขึ้นลองส่งให้เขา
มองให้ได้ เหมือนปกติ
เบลค่อยๆกอดเขาเบาๆลองเข้าไปกอดเขาเบาๆลองรับความรู้สึกจากเขามา
ลองมองคนรักเรา มองให้เห็น
พิมลองกล้าที่จะกอดเขากลับเบาๆ
มองให้ได้อย่าหลบตาเพื่อนเขาเขิน
อย่าปิด ลองเปิดให้เขาเข้าไป ดี
ทำเหมือนตอนหลับตา
ดีขึ้น
มาที่
ดีขึ้น
ต้องข้ามไปให้ได้เหมือนตอนหลับตา ทั้งคู่เลย
ให้ดึงกลับขึ้นมา อย่าให้ครูต้องมาตรงนี้เรามันดึงเอต้องดึงได้ด้วยตัวเอง อย่ารอให้ถูกจี้ ต้นลองรู้สึก กว่านี้ ว่าถ้าคนนี้เป็นคนที่เรารักมาก จะเป็นยังไง ลองปล่อยตัวเองตอนนี้ทุกคนครูแค่อยากให้ก้าวข้ามโจทย์เพลงไปก่อน ตอนนี้เราไม่ได้แสดงสิ่งที่อยู่ในโจทย์เพลงเรา ดี บีมกับเบลครูจะให้ค่อยๆลืมตานะ แล้วดึงความรู้สึกนี้กลับมาให้ได้ อ่ะ
อยู่แต่กับมุก
พร้อม
ต้องอยู่แต่กับมุก
ดึงกลับมาให้ได้ยังเป็นความรู้สึกอยู่
มองมุกให้ได้ทั้ง สมาธิอยู่กับมุก
บีมครูชอบที่จะเห็นบีมเป็นอย่างนี้นะ เพราะบีมรู้สึ
สมาธิอยู่กับมุกนะ
กมากๆมากกว่าที่ครูเคยเห็นมา
ไม่มีคนอื่นมีแค่ทางกับมุก
กล้าที่จะสบตาเขามันไม่เป็นไรหรอก ความอ่อนไหวมันแชร์กันได้มันแบ่งปันกันได้ ลองดู ลองดู ช้าๆ เรากำลังจะก้าวข้ามสิ่งที่เรากลัวอยู่นะ ค่อยๆ หันมาช้าๆ เบลช่วย ทำให้เขามองเราให้ได้ เบลอย่าอ่อนไหว บีมอย่าอ่อนไหวแล้วอยู่กับตัวเองดึงมันมาใช้ ดึงมันมาใช้ในบทเพลง ดึงมันมาใช้ ในสิ่งที่เรียกว่า perform การแสดง ควบคุมไม่ได้มันเป็นสิ่งที่ดีนะ ค่อยๆเงยหน้า
ฉันอย่ายอมแพ้
เราควบคุมมัน
อย่าปล่อยเพื่อน
เราควบคุมความรู้สึกอย่าให้ความรู้สึกควบคุมเรา
ปล่อยเพื่อนกลางทางอย่ายอมแพ้
พิมค่อยๆลืมตา
ไม่ฝืนไม่มีผิดไม่มีถูก
สิ่งนี้เคยเกิดขึ้นกับเอ แล้วเอก็สู้กับมัน
ไปพร้อมกัน ไปด้วยกัน
ดึงให้ได้
มองกันแล้วจะรู้ว่าของเรา
ความอ่อนไหวโอเค
เราคิดได้หรอกก็ได้ถามกันในหัวตอบกันในหัว
เราอยู่กับคนที่เราไว้ใจได้ เขาเปิดรับเราเขายอมรับเรา
อย่าให้เพื่อนกลัว
แสดงมันออกมาได้
อยู่กับเพื่อน
เขาจะไม่ทำลายเรา แนนต้องเชื่อให้ได้ เหินจับให้เบา คนที่เรารักนะ รู้สึกให้เยอะ แนนเชื่อให้ได้ ถ้านี่คือคนที่เรารัก แล้วเวลาเขาสัมผัสเราเรารู้สึกยังไง แล้วมันนานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้เจอคนที่เรารัก
อย่ากลัวอย่ากลัวไม่มีอะไรน่ากลัว เบลเอง ยิ้มให้เบลด้วย
มันมานานแค่ไหนแล้ว แนนต้องไปให้ไกลกว่านั้น ไม่ต้องพยักหน้ารับแค่หูฟังอย่างเดียว เหินไปให้ไกลไปให้ถึง เชื่อว่าเขาอยู่ตรงนี้
มองพี่
แต่เราพูดอะไรกับเขาไม่ได้
มองพี่ มองใกล้ๆ ไม่เอาอย่ามองพี่เลย
แนนลองรู้สึกกับมันจริงๆทุกครั้งที่เขาสัมผัสเรารู้สึกยังไง
ง่ายมากเลยมองพี่ ฟังพี่ มองเหลียวตา
เปิดตัวเองออก
ง่ายมากแค่มองพี่เลยนะ มอง มองไม่ได้แค่พี่ตรงนั้นเอง
ดีเหินรู้สึกเยอะๆเชื่อ ถ้าพรุ่งนี้เราจะไม่ได้เห็นคนที่เรารักอีกแล้วจะเป็นยังไง ถ้านี่คือ1 วินาทีสุดท้าย1 นาทีสุดท้ายที่จะได้ใช้ด้วยกัน
พี่มาทิ้งเบลอยู่คนเดียว พี่มาทิ้งเบลอยู่คนเดียว
แมนเชื่อหรือยัง
ไม่ได้
ลองแค่จับมือ ส่งความรู้สึกให้ได้ก่อน ถ้าเราจะไม่ได้เจอเขาอีกแล้วพรุ่งนี้จะเป็นยังไง
เพื่อนกลับมาไม่ได้อย่าทิ้งเบลอยู่คนเดียว
แววตาจะไม่ได้เห็นอีกแล้ว รอยยิ้มจะไม่ได้เห็นอีกแล้ว
เพื่อนอยู่คนเดียวไม่รู้จะทำยังไงนะ
เสียงจะไม่ได้ยินอีกแล้ว
กลับมาให้ได้ มองดูให้ได้ ดูมองให้เห็น สองตา มองให้ได้
โอเคค่อยๆหลับตา
อย่าทิ้งเพื่อน
ยกเว้นดิมกับเบลนะ คนอื่นค่อยๆหลับตา หายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆปล่อยคนคนนี้กลับบ้านไป สิ่งที่จะลืมตามาคือคู่ของเราที่เราเห็น
มองเบลให้เห็น
เราใช้
ตาเป็นยังไง
เวลาร่วมกันในบ้าน
มองตาเขา คิ้วเพื่อนเป็นยังไงคิ้วคนที่เรารักเป็นยังไง
โอเค
จมูกเป็นยังไง
ค่อยๆลืมตา ต้องดึงกลับมาอยู่ในโลกปัจจุบันแล้วนะ
ลองจับหน้ากันสิ
มองให้เห็น
หน้าเขาเป็นยังไง
มองให้เห็นกันจริงๆ
ลองจับหน้า
ใครรู้สึกเขินนิดๆยกมือ โอเค โอเค ลองมองหน้ากันจริงๆ ถ้าดึงกลับมาแล้วมันต้องมีความรู้สึกที่มันไม่ใช่ คนนั้น
อย่าทิ้งเพื่อนอยู่คนเดียว ไม่ได้ เพื่อนเป็น partner ทำไมจะทิ้งเพื่อน
โอเค รูปไปเจอเรา อะไรนะ
ถ้าทำกับผู้หญิงนี่ร้องไห้แน่นอน
รู้แต่ไม่ทำ ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นสำหรับเธอสองคน
เนี่ยลูกไปเจอเขา
ก็ใช่ไงก็ อ่ะโอเคคนอื่นมานี่
เขามอง
นั่งรวมกัน
แต่ว่าถ้าเธอ บีมไม่เข้าใจเขา
มา
บีมส่งมากกว่า
นี่ไม่ใช่เขาอ่ะ
อ่ะขยับไป
และนี่ก็ไม่ใช่บีม
จะซึ้งเมื่อไหร่ไม่ได้ซึ้งเลย
เพื่อนไม่ซึ้งหรอ
ซึ้งเราก็ระดับ
แล้วเขาจะเข้าใจบีมได้ไงอ่ะ
ใช่ไง มันถึงยากไง
อย่าง
แล้วบีมจะปล่อยให้เราอยู่คนเดียวเหรอ
แต่จริงๆความสัมพันธ์แบบเพื่อนมันค่อนข้างแข็งแรงนะ
ที่ครูพูดว่ามันคอยเป็นอากับพี่เอ ก็คิดว่ามันเป็นเบนนี่แหละครับเป็นน้อง
มันง่ายไง อ่ะโอเค ใครยังรู้สึกว่ายังติดอยู่กับความรู้สึกอยู่บ้างยกมือ
ตอนกอดคอกันแขนเหน็บกินเนี่ย
โอเค อ่ะมีใครรู้สึกว่ายังติดอยู่อีกบ้างเหน็บกิน
เคว้งไหมตอนเขาไม่มองเราเลย
ยืนยืนยืน
อย่าโอ้ พอ
อันนี้เรื่องอะไร
โอเคอ่ะ ความรู้สึกไหน
พอ
เดี๋ยวสมาธิ ความรู้สึกไหน ชัดเจนที่สุด
อย่าทิ้งเพื่อนอยู่คนเดียว
ความรู้สึกไหนที่ชัดเจนที่สุด
วีคนี้เราทำเพลงคู่
หลังจากที่เราดึงคนที่เรารู้สึกรักมากๆมาแปะไว้ตรงที่คู่ของเรา ความรู้สึกไหนชัดที่สุด
ทำไมต้องมองให้เห็น
ความรู้สึก
ง่ายมาก
กอดมัน
มองเหมือนตอนเราปกติ
ถึง
มองให้ได้อย่ากลัว
หรืออบอุ่น หรือกอดมันเป็นความรู้สึกเวลากอดมันแน่นแฟ้นอยู่แล้วล่ะโดยธรรมชาติเวลาเรากอดระยะห่างของเรา
เข้าตรงนี้ก่อน
แต่
ถ้าเรายิ่งห่างกันมากเท่าไหร่
แบบเร็วเข้าไป
ความอารมณ์แล้วเมื่อที่เรากอดความสัมพันธ์เริ่มใกล้เข้ามา
สาม
ธรรมชาติอยู่แล้วที่มันจะรู้สึกลึกซึ้งมากที่สุด อ่ะ รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกว่าได้อะไรบ้าง
ไม่ต้องทำ
เหมือนคนคนนั้นของเราเลย เรารู้สึกไง
ใจ
ใจสั่น โอเค
ใจสั่นแบบไหน
เหมือนมีอะไรสักอย่างเนี่ยมัน
เหมือนมีอะไรสักอย่าง เป็นห่วง
เหมือนเรายัง โหยหาเขาอยู่ ทั้งที่เขาไปแล้ว
โอเคดีถ้าดึงความรู้สึกนั้นกลับมาได้
รู้สึก กำลังใจตอนที่เพื่อนมันให้ตอนที่เป็นแย่ตอนที่มีปัญหา แล้วแบบ ก็ตื้นตัน มันเกิดรู้สึกร้องไห้นิดนึงตอนที่แบบมันเคยด่าเราแบบ อารมณ์ที่มันจับมือเรามันก็ด่าเราประมาณนี้ตอนที่เราแย่ๆแล้ว แต่เป็นความรู้สึกที่ จะขอบคุณมันประมาณนี้ครับ
โอเค รู้สึกไงบ้าง คิดถึงคนคนนั้นของเรามาก
ถึงแม่
โอเค เอ๊ครับรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกดีครับก็รู้สึก มิตรภาพอะไรเงี้ยเพราะผมคิดถึงตัวมันเลยครับ
นั่นไง เล่นทางง่ายอีกแล้ว
ก็รู้สึกถึงมิตรภาพรู้สึกถึงแบบ ความอบอุ่น เพื่อนพี่น้องที่ให้กัน
ซึ่งในคู่เนี้ย ครูดีใจที่เบนเลือกคนอื่นที่ข้างนอกที่ไม่ใช่เอต้องก้าวข้ามมันนี้ไปให้ได้อะเอยังเล่นง่ายยังเล่นสิ่งที่ถนัดซึ่งมันยังไปตอบโจทย์เวลาที่เราร้องเพลงทุกครั้งที่คิดไม่ออกอ่ะก็ร้องแบบนี้แหละ มาตลอดไม่ได้
ครับ
ก้าวข้ามไปให้ได้
ผมว่ามาสวิตนะแบบว่าบางทีก็แบบ
ก็กลับไปเป็นเอพอจับผม
ไม่ตอนแรกคิดเป็นน้องชายครับแต่น้องชายเอ๊ะมันไม่มีเขา
แต่มัน เข้าใจนะแต่ตอนนี้สิ่งที่เราพยายามจะสร้างคือจินตนาการ ถ้าเมื่อไหร่จับ ความเป็นจริงอยู่แล้วยังติดกับความเป็นจริงแปลว่าเรายังก้าวข้ามไปสู่จินตนาการไม่ได้